ได้เกิดอุบัติเหตุรถเก๋ง บี เอ็ม ดับเบิลยู ค่ะ ได้เสียหลักพลิกคว่ำเป็นเหตุให้เด็กหญิงวัยหนึ่งขวบเสียชีวิตนะคะ แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีก ห้า ราย สาเหตุอาจเกิดจากคนขับหลับในค่ะ เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ร้อยตำรวจเอกกิติสังทอง พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รับแจ้งเหตุรถตกล่องกลางถนน บริเวณถนนเพชรเกษมขาล่องใต้ หลักกิโลเมตรที่ สี่ร้อยสี่ หมู่ที่สอง ตำบลช้างแรก อำเภอบางสะพานน้อย มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บหลายราย จึงรายงานให้พันตำรวจเอกอัมพันธ์ ชมกรดผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางสะพานน้อยทราบ และเดินทางไปที่เกิดเหตุพร้อมด้วยหน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลบางสะพานน้อย กู้ชีพอบต.ปากแพรก กู้ชีพอบต.ชัยราช ในที่เกิดเหตุพบรถยนต์เก๋งยี่ห้อ บี เอ็ม ดับเบิลยู สีดำ หมายเลขทะเบียนป้ายแดงกไก่แปดศูนย์เก้าเก้า กรุงเทพมหานคร สภาพล้อหน้าสองล้อหลุดออกจากตัวรถอาจติดอยู่กับตอไม้ขนาดใหญ่ ภายในตัวรถพบศพเด็กหญิงปวริษาทองสิริอายุหนึ่งปี เป็นชาวจังหวัดชุมพรเสียชีวิต จากนั้นพบผู้ได้รับบาดเจ็บอีกห้ารายประกอบด้วยนายปราโมททองสิริอายุ สี่สิบสอง ปี นางสาวทิพวรรณมุสิโกอายุ สี่สิบสาม ปี ทั้งหมดเป็นชาวอำเภอสวีจังหวัดชุมพร แล้วก็ยังมีนางสาวปรีดาทองสิริอายุ สิบสอง ปี นางสาวรินลดารอยมาอายุ สิบเจ็ด ปี ชาวตำบลต่างแดนอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร ร่วมอยู่ในรถด้วย จากการสอบสวนทราบว่ารถคันดังกล่าว มีนายปราโมททองสิริเป็นคนขับมีบุตรและญาติทั้งหมด ห้า คน กลับจากการไปพักผ่อนในจังหวัดทางภาคเหนือ เพื่อกลับบ้านพักที่จังหวัดชุมพร เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุ คาดว่าคนขับอาจเกิดอาการหลับใน รถจึงเสียหลักทรงตัวตกร่องกลางถนน ชนเข้ากับตอไม้ พลิกหงายท้อง เป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตดังกล่าว